ล่าสุดเองแรงงานนั้นถือว่าอยากจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรมลดน้อยลงไม่งั้นเนี่ยทางด้านของผู้ประกอบการเองก็ต้องเสียต้นทุนนะคะในการมาฝึกฝนแรงงานมากขึ้นล่าสุดนะคะเขาก็เลยหันมาปรับใช้โรบอทหรือว่าหุ่นยนต์เข้ามาทดแทนอุตสาหกรรมแรงงานนะคะซึ่งก็ถือว่าได้ผลทีเดียวในหลายประเทศค่ะ เรื่องนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันกับตัวเลขนี้ก่อนนะคะโดยสมาพันธ์หุ่นยนต์นานาชาติเปิดเผยว่าความต้องการใช้หุ่นยนต์ของอุตสาหกรรมทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในปี 2557 ถ้ารวมกันทั่วโลกนะคะจะพบว่ามียอดการใช้หุ่นยนต์มากกว่า 200,000 ยูนิตเป็นครั้งแรกมากกว่าปีก่อนหน้าถึง 27% และถ้าดูคอลัมน์บนสุดนะคะก็จะพบว่าเอเชียเนี่ยแหละค่ะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ใช้หุ่นยนต์มากที่สุดแจกแจงรายประเทศแล้วก็ได้ตามตารางนี้เลยนะคะประเทศที่ใช้หุ่นยนต์มากที่สุดก็คือจีนรองลงมาคือเกาหลีใต้และรองลงมาคือญี่ปุ่นนะคะซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมีคนใช้หุ่นยนต์ในเอเชียอยู่ประมาณ 140,000 ยูนิตด้วยกันแต่ว่าก็ไม่ใช่เอเชียเท่านั้นค่ะเพราะว่ายอดขายในอเมริกาและยุโรปก็ทำสถิติใหม่เช่นเดียวกันนะคะ จุดเด่นสำคัญของการใช้หุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรกลก็คือประหยัดค่าแรงงานและมีผลิตภาพที่สูงขึ้นผลผลิตก็มีข้อผิดพลาดน้อยลงค่ะ น่าสนใจว่าแม้แต่ประเทศจีนนะคะที่ใครๆก็รู้ดีว่าเป็นฐานการผลิตสำคัญของโลกมีแรงงานจำนวนมากก็ยังมีโรงงานบางแห่งเลือกที่จะให้หุ่นยนต์ทำงานแทนคนมากถึง 90% เลยทีเดียวไปฟังเสียงกันดีกว่านะคะถึงมุมมองของผู้ที่อยู่ในแวดวงของทรัพยากรมนุษย์นะคะต่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะ
ดังนั้นคนไทยที่เราจะเห็นโดยเฉพาะในชนชั้นที่เรียกว่าเป็น skilled หรือ non skilled labor เนี่ยเราจะเห็นว่าในหลาย ๆ งานเนี่ยเขาไม่ทำแล้ว โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการใช้แรงงาน เพราะว่ามันมีอยู่คำหนึ่งว่าคนไทยเนี่ยเคยมีนะคะที่บอกว่า 3D ที่ไม่ทำก็คือว่าไม่ทำงานที่ dirty คือสกปรก อันที่ 2 คือไม่ทำงานที่ difficult คือยากลำบากเกินไป และอันที่ 3 คือไม่ทำงานที่ dangerous ก็คืออันตรายนะคะ ดังนั้นเราก็จะเริ่มเห็นว่ามีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทดแทนตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นในทางด้านที่เกี่ยวกับเรื่องการผลิตหรือบริการตามร้านอาหารตามอะไรเราจะเห็นค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาที่พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี robot เนี่ยวันนี้คำหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญและคนพูดกันมากขึ้น คือพูดถึงเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ระลอกที่ 4 ใช่ไหมคะ ซึ่งระลอกนี้จะเป็นการนำโดยไม่ใช่แค่หุ่นยนต์อีกต่อไปแล้ว แต่นำโดยสิ่งที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Artificial Intelligence นะคะ ซึ่งตรงนี้ สิ่งที่น่าสำคัญและน่าสนใจคือว่ามันจะเข้ามาแทนกลุ่มของคนที่เรียกว่าอยู่ในชนชั้นกลาง หรือที่เรียกว่าเป็น knowledge worker ไม่ใช่แค่แรงงานอีกต่อไปแล้ว แต่ knowledge worker ที่ทำงานด้านกฎหมาย ด้านบัญชี ด้านการตลาด ดังนั้นสิ่งที่ถ้าเกิดเราจะต้องพัฒนาเนี่ยเพราะว่าองค์กรทุกวันนี้พูดถึงคำหนึ่งเรียกว่า skill gap คือช่องว่างของทักษะบุคลากร ถ้าหากว่าองค์กรไม่สามารถหาคนที่เขาคิดว่าสามารถที่จะเข้ามาทำงานและมีทักษะตรงนั้นได้เนี่ยเขาก็จะไม่รับ ดังนั้นทักษะเหล่านี้อะไรที่จะมาแข่งขันกับ robot ได้ จะมีทักษะบางอย่างที่ robot ก็ยังทำไม่ได้ เช่น การตัดสินใจหรือการคิดนอกกรอบ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาจะถูกโปรแกรมมาแล้วว่าเขาจะต้องทำงานยังไงคิดแบบไหน เรื่องของสิ่งที่เรียกว่า social intelligence คือในเรื่องของการที่จะปฏิสัมพันธ์กันแบบนี้กับคนเนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการเรียกว่า sense making คือการหยั่งรู้ถึงสิ่งที่ลึกลงไปเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญของคนไทยหรือเด็กรุ่นใหม่ อันนี้ต้องบอกว่าย้ำเลยนะคะว่าเด็กรุ่นใหม่คือว่า ต้องพัฒนาทักษะเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่องค์ความรู้อย่างเดียว แต่คือตัวทักษะที่จะมีบริบทสำคัญมาก ในเรื่องของการที่จะไปแข่งขันอีกหน่อยกับอาจจะเป็นคู่แข่งที่เรียกว่าไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ แต่มีการพูดถึงแม้กระทั่งไซบอร์กด้วยซ้ำไปว่าอีกหน่อยเนี่ยองค์กรจะทำยังไงเมื่อ มีทั้งคนและมีหุ่นยนต์และมีไซบอร์กทำงานยังไง จะวัดการประเมินผลยังไงเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็จะมีการพูดกันมากขึ้น
เป็นทักษะสำคัญนะคะที่เราควรจะพัฒนานะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการที่หุ่นยนต์มาทดแทนเราในฐานะคนทำงานก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบปฏิสัมพันธ์กับคนนะคะแล้วก็การหยั่งรู้ที่มากขึ้นอย่างไรก็ตามการใช้หุ่นยนต์และเครื่องจักรเนี่ยทำให้ผลิตชิ้นส่วนได้มากกว่าเดิมถึงเกือบ3เท่าตัวภายในเวลาเท่ากันนะคะและคุณภาพการผลิตก็ดีกว่าเดิมด้วยเช่นกันโดยมีการผลิตนะคะที่เป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้เพียงแค่ 5% เท่านั้นจากเดิมถ้าใช้แรงงานคนเนี่ยจะมีชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้ถึง 25% ค่ะผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้ก็เลยทำให้รัฐบาลของมณฑลกวางตุ้งของจีนนะคะประกาศแผน 3 ปีที่จะเพิ่มการผลิตแบบอัตโนมัติในพื้นที่โดยจะให้เงินสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมซื้อหุ่นยนต์เข้ามาใช้ในงานอุตสาหกรรมมากขึ้นล่าสุดเองถ้าไปดูที่ญี่ปุ่นกันนะคะซึ่งมีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วบริษัทเครื่องสำอางอย่างชิเชโดนะคะก็มีแผนจะใช้หุ่นยนต์มาในโรงงานใหม่แห่งนี้เดินเครื่องการผลิตในอีก 4 ปีข้างหน้าและจะกระตุ้นกำลังการผลิตให้มากกว่าเดิม 50% โดยไม่จำเป็นต้องจ้างพนักงานเพิ่มเลยนะคะจุดเด่นสำคัญก็คือแรงงานหุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรกลก็สามารถลดต้นทุนได้ค่ะมีการประเมินนะคะว่าอุตสาหกรรมการผลิตของญี่ปุ่นเนี่ยจะสามารถลดต้นทุนส่วนนี้ได้ประมาณ 25% ภายใน 9 ปีข้างหน้าและตอบโจทย์ญี่ปุ่นที่มีคนที่เป็นวัยทำงานน้อยลงทุกทีเพราะว่ามีแต่เป็นสังคมผู้สูงอายุเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทางด้านของหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะประหยัดต้นทุนให้กับหลากหลายประเทศทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีนนะคะรวมถึงในฝั่งของสหรัฐด้วยค่ะ หลายประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็หันมาใช้จักรกลหรือว่าหุ่นยนต์มากขึ้นเช่นกันเพราะมั่นใจว่าการลงทุนในครั้งแรกในการซื้อเทคโนโลยีประเภทนี้คุ้มค่ามากในระยะยาวและสามารถประหยัดต้นทุนและอุดจุดอ่อนของค่าแรงภายในประเทศที่ปรับตัวสูงขึ้นได้ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมในเวทีโลกและช่วยบริษัทขนาดเล็กให้สามารถแข่งขันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ค่ะการลดต้นทุนแรงงานวิธีนี้เนี่ยอาจจะช่วยให้สหรัฐอเมริกาและประเทศที่มีค่าแรงสูงสามารถดึงอุตสาหกรรมการผลิตกลับมาประเทศได้อีกครั้งนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ประเทศพัฒนาแล้วต่างๆเนี่ยย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศกำลังพัฒนาที่มีต้นทุนต่ำกว่านอกจากนี้ปัจจุบันหุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรกลบางประเภทไม่ได้มีขนาดใหญ่เทอะทะเหมือนกับในอดีตแต่กลับมีน้ำหนักเบาและสามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้มากขึ้นทำงานละเอียดละเอียดได้เพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่นการประกอบชิ้นส่วนเล็กๆหรือกระทั่งการเย็บผ้าที่เคยต้องใช้แรงงานมนุษย์ทำความท้าทายนับจากนี้ไปจึงไม่ใช่แค่ว่าการนำหุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรมาทดแทนแรงงานคนที่ขาดแคลนเท่านั้นแต่ว่าต้องให้ความสนใจกับการปรับรูปแบบของการผลิตในภาคอุตสาหกรรมโลกด้วยที่อาจจะย้ายฐานการผลิตบางส่วนกลับไปยังประเทศที่มีต้นทุนค่าแรงสูงอย่างประเทศพัฒนาแล้วซึ่งประเทศไทยอย่างเราเองก็ต้องเร่งคิดวิธีเพื่อรักษาขีดความสามารถของการแข่งขันในเวทีไว้ให้ได้ขณะที่ตัวแรงงานอย่างเราเองนะคะก็ต้องพัฒนาศักยภาพให้มากขึ้นให้สามารถทำสิ่งที่จักรกลเหล่านี้ทำทดแทนมนุษย์ไม่ได้หรือหากทำได้ก็ไม่ดีเท่ากับตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ส่วนประเทศไทยเองนะคะเครื่องจักรกลหรือว่าบรรดาหุ่นยนต์เหล่านี้ก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเช่นกันตั้งแต่ปี 2556 ค่ะเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ครั้งใหญ่คือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอย่างก้าวกระโดดเป็น 300 บาทนะคะอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คืออุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานคนเป็นหลักนั่นก็คือในส่วนของสิ่งทอและอาหารทะเลแช่แข็งนะคะบางเจ้าเนี่ยต้องตัดสินใจย้ายฐานการผลิตไปยังเพื่อนบ้านที่มีต้นทุนแรงงานที่ถูกกว่าแต่บางเจ้านะคะที่ยังคงทำงานอยู่ในประเทศไทยก็จำเป็นต้องลดต้นทุนการผลิตด้วยค่ะ เรามีผลสำรวจมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับบรรดาอุตสาหกรรมนะคะที่พบว่ามีการจ้างงานหดตัวมากที่สุด 5 อันดับแรกในปีที่ผ่านมา 1 ก็คือการบริหารจัดการน้ำ 2 คือผลิตภัณฑ์พลาสติกไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ 3 คือส่วนของไฟฟ้า 4 คือก๊าซไอน้ำและระบบปรับอากาศ สุดท้ายคืออุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะที่น่าสนใจคือการลดลงของการจ้างงานในภาคการเกษตรนั้นหดตัวถึง 3.8% หรือว่ามากกว่า 500,000 คนทีเดียว ชี้เห็นนะคะว่าเศรษฐกิจไทยมีการเติบโตอย่างช้าๆในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาและมีผลต่อความสามารถในการจ้างงานของประเทศโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานสาขาเกษตรลดลงมากกว่าปีก่อนถึง 500,000 คนทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำและปัญหาภัยแล้งด้วยค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเทคโนโลยีก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่เราเองก็ต้องปกป้องเรื่องของทักษะแรงงานของตัวเองโดยการพัฒนาอย่างเสมอด้วยสิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะก็คืออุตสาหกรรมการเงินถ้าย้อนกลับไปดูในต่างประเทศจะพบว่าหลายแห่งปลดคนงานลงนะคะในบรรดาธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกเนื่องจากตอนนี้หลายคนหันมาใช้โมบายแบงกิ้งดังนั้นพนักงานนะคะที่อยู่ตามสาขาเองอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงด้วยแต่ใดก็ตามนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นทักษะสำคัญที่เราต้องมีก็คือความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่หุ่นยนต์ไม่สามารถทำได้นะคะ